เลมอนช็อปรับกด game pass map Shindo กดเพชร map ต่างๆ เติม Robux ราคาถูก รับกด game pass กดผล และทำอื่นๆมากมาย สนใจใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ มารุช็อปบริการเติม Robux รับกด game pass และกดผล map ต่างๆ รับกด gem สุดคุ้ม และยังมีบริการต่างๆ มากมาย สนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะคะ พี่ใหม่กับพี่แบงค์จะมารีวิวตระกูลใหม่นะคะ นั่นก็คือตระกูล Minakaze นะคะ1/250นะคะเอาวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ตัวพี่ใหม่นะคะ อยู่กับ ID น้องคิมนะคะ
น้องคิม KFC นะ
ใช่ <laughs> ใช่ส่วนของพี่แบงค์นะก็ใช้ ID ของน้องภูมินะคะ นี่
ได้ครับ
นะแต่งตัวหล่อกันทั้งคู่เลยอะทั้งคู่มีตระกูลใหม่ทั้งคู่เลยนะคะ
แหม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มจาก skill แรกกันเลย skill แรกเลยนะ มันก็จะเป็นการปาอาวุธออกไปนะครับ หรือว่าไอปาเซนโคของมินาโตะ แล้วก็ warp นะครับ มันจะสามารถ warp ไปหาศัตรูได้ ต้องบอกว่าไม่ใช่ warp สิ เป็นการปาแล้วก็ทำเครื่องหมายใส่ศัตรูนะครับ คล้ายๆกับตระกูลคามากิ เมื่อเราไปกดไอสัญลักษณ์เนี่ย สัญลักษณ์ตระกูลของมินาโตะแล้วเนี่ย แบบนี้นะ warp เข้าไปหาศัตรูทันทีเลย และ skill เนี้ยมันสามารถปล่อยได้พร้อมกันทั้งหมด 4 จุด ไม่จำเป็นต้องโดนศัตรูก็ได้นะครับ แบบนี้ นี่ เห็นไหม แบบนี้นะครับ และถ้าเกิดเราอยู่เกินระยะการ warp เนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีดำ นี่นะ เห็นไหม ถ้าเกิดมัน warp ได้มันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ
มาลองใช้มั้ง
เรามาลองกันดีกว่า มา
นี่ <laughs> เล็งมาแล้ว
นี่
โยนไปเลยได้ทั้ง4อันนะคะ นี่โยนใกล้เกินไปไหมแล้วว่าเวลาจะไปก็เหมือนกับที่ใช้ของคามากิเนาะต้องคลิกที่ด้านบนนะคะ เป็นสัญลักษณ์เนาะถึงจะไปได้
ใช่
คลิกตัวไม่ได้นะ
คือเราสังเกตง่ายๆนะ พอมันมีสัญลักษณ์เยอะๆนะครับ เราอยากรู้ว่าอันไหนเป็นสัญลักษณ์ของเรานะ มันจะมีลูกศรนะครับ มันจะมีลูกศรบอก อย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ย เห็นไหม อันนี้คือมีลูกศรบอกนะครับ อันเนี้ยคือเป็นของเราเองนะครับ นี่ แต่ถ้าเกิดเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาใช้อ่ะ พี่ใหม่ปาใส่ท่อนไม้หน่อย
นี่
น่ะ เห็นไหม ถ้าเป็นของคนอื่นเนี่ย เราจะไม่สามารถวาร์ปได้ มันจะไม่มีลูกศรบอกว่าเป็นของเรานะครับ ให้ดูจากสัญลักษณ์เป็นลูกศรดีๆสำหรับอันนี้คือ
ดูมีดนะ
skill แรกนะ ส่วน damage ของ skill นี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ มันจะเป็นเพียงแค่ warp เข้าไปหาศัตรูเฉยๆ นี่แล้วส่วนเราจะโจมตียังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เราต้องทำเอง ใช่
หรือว่าเราจะ warp เข้าไปแล้วก็โจมตีด้วยกระสุนวงจักรแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้ หรือจะ warp เข้าไปแล้วก็ใช้ skill ต่อยธรรมดาได้หมดเลยนะครับ สำหรับ skill แรกเนาะ
เห็นไหมเอามีด
damage ก็อยู่ที่ skill ที่เราต้องการใช้นะครับ
ปักเห็นป่ะพี่แบงค์ปักหน้าอกอยู่ <laughs> มีดปักอกอยู่เห็นไหมเนี่ย
ฮะ โอ้โห มันทำสัญลักษณ์ตรงอกเรา ดูเขาดิ
<laughs>
โอ้ แล้ววิ่งมันก็มีดคาอยู่ตรงท้องเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ใช่พี่แบงค์ปามาบ้างดิปามาบ้างดิ
โอเค เดี๋ยวขอปลามั่ง
เอา4อันเลยอ่ะ เดี๋ยวเพิ่ง เอาสี่อันเลยเอาสี่อันเลย
มันปาได้อันเดียว มันติด cooldown แล้ว
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม นี่นะ <laughs> มีดปลารักแร้อยู่นะ
นี่มันเอานี่ เอามีดไปหนีบไว้เหรอนี่เอาเข่าด้วยเขาเอาเข่ากับแขนหนีบมีดไว้นะครับโอ้โห
ใช่หนีไว้ นี่ นี่ปักอกพี่แบงค์ไว้
อ๋อนี่เราไม่จำเป็นต้องคลิกนะถ้าเกิดเราปาไปแล้วเนี่ยเรากด skill อีกทีนึงเนี่ยมันจะ warp เข้าไปหาศัตรูได้เลยสำหรับตรงจุดที่เราเคยปาไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นปะ ไม่จำเป็นต้องคลิก
อ๋อ กดกดเลย
คือเราหันไปหาตรงจุดที่เราปาไปอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเรากด skill อีกครั้งหนึ่ง หรือว่ากดตัว V ซ้ำอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็จะ warp ไปหาตรงจุดที่เราได้ปาไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราคราวนี้เรามาดู skill ที่2กันนะครับ skill ที่2นั้นก็จะเป็นการถือกระสุนวงจักรคู่ อ่ะพี่ใหม่ถือดิ
ชึบ
นี่เห็นไหม นี่นะครับแล้วก็พุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูนะครับการพุ่งก็จะเป็นแบบพุ่งซิกแซกเข้าไปแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูแบบนี้นะครับ1 2 3 โชว์
อืม
นี่ คือมันจะมีทั้งหมด2ลูกนะครับลูกแรกเนี่ยเราจะโจมตีตรงด้านทางด้านพื้นดินก่อนพอเสร็จแล้วลูกที่2เนี่ยเราก็จะ warp ขึ้นไปเหนือหัวศัตรูแล้วก็อัด ติดพื้นอีกรอบหนึ่งนะครับมันจะเป็นการโจมตีทั้งหมด2จังหวะ
เมื่อกี้นี้เหลือเลือก290,000นะจาก360,000เดี๋ยวลองให้ที่ใช้มั่งอ่ะเตรียมตัวนะหนึ่งสองสาม
นี่
slow motion ตูม
โอ้ ลด 80,000 เลยนะของพี่นี่ลดไปประมาณเกือบเกือบ 80,000 นะครับเพราะว่าตัวพี่เท่าไหร่นะไม่ใช่ 80,000 สิต้องบอกว่า 70,000 นะประมาณ 70,000 เพราะตัวพี่นี้มีเลือดเพียงแค่ 240,000 นะครับอันนี้อยู่ในแรง C เนาะก็เลยมีเลือดน้อยกว่านะครับ
แต่ว่า skill นี้นี่มันเอฟเฟกต์ไอ้นี่มากเลยพี่แบงค์ดูนะดูดิ
นี่ คือตระกูลนี้บอกเลยว่าเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างจริงๆนะครับ
นี่นี่นี่ ใช่เอฟเฟกต์เยอะมาก
เอฟเฟกต์มันแบบ ไอ้นี่มากอ่ะแล้วถ้าเกิดใช้กันเยอะๆนี่มีสิทธิ์แลกนะ
ค้าง ค้างแน่แน่
มีสิทธิ์แลก ใช่
น่ะนี่นะ
นะครับ
มี slow motion เห็นไหมปล่อยพลังมาจากมือ แล้วก็ตูมลงมาอีกที
หลบไม่ได้ด้วยนะ
ใช่
skill แรงด้วยนะเนี่ย 70,000 ถือว่าแรงพอสมควรอ๋อแต่เมื่อกี้นี่ที่เมื่อกี้พี่พยายามหลบคือมันหลบได้แหละแต่ว่ามันหลบได้แบบไม่ได้เต็มที่นะครับมันก็จะโดนยังมีโดน
ใช่
damage แบบ ยังโดน damage อยู่เมื่อกี้ก็ damage จากที่เมื่อกี้ กระโดดถอยหลังออกมาก็โดน damage ไปเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับจาก 70,000 เหลือประมาณ 40,000 นะครับเหลือประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาดู skill ที่3กันดีกว่า skill 3จะเป็นยังไงเนี่ย1
แน่
2 3
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรเนี่ยโอ้โอ้
โอ้โหโอ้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 
โอ้
โอ้ย
ปลามาเท่าไหร่เนี่ยโอ้จะตายพี่แบงค์โอ้ดูมีดปักเต็มตัวเลยมีด
โอ้ย ไหนดูเลย
อันนี้ แล้วก็ตู้เหยียบด้วยนี่ดูมีด
โอ้ย โอ้โห มีเต็มท้อง
มีดเต็มตัวเลย
อะไรวะเนี่ย
เป็นการปามีดออกมาแบบเยอะอะแล้วก็
คือมันปาคุไนอะเนาะ
ซิกแซก ซิกแซกแบบแสงอะตระกูลแสงอะ
มันไม่ได้จริงๆคือมันปา
เนี่ย
ใส่รัวแล้วก็แบบอ้าวทำไมมันไปโดนข้างหลังหมดเลยล่ะเนี่ย
เออ ไปต้นไม้ ใช่แล้วจังหวะสุดท้ายก็จะมีการทำ damage อีกครั้งหนึ่ง
เอาง่ายๆคือรูปแบบ skill ของมันนะครับก็คล้ายๆกับ skill หนึ่งนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่าอันเนี้ยมันปาออกไปรัวๆพร้อมกับโจมตีนะครับแล้วก็การ warp เข้าไปโจมตีของมันเนี่ยก็เท่ากับจำนวนคุไนหรือว่ามีดที่มันปาออกไปทั้งหมดนะมันปาออกไปทั้งหมดประมาณ10เล่มได้มั้งเนี่ย
เออ
มันก็เลย warp เป็น10รอบนะครับมันปาเป็น10 10เล่มอ่ะมันก็เลย warp เป็น10
ดูดีดูมีด
10รอบเนี่ยดูดิโอ้โหมีเต็มตัวนะครับ
มันเหมือน มันเหมือนเอา skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สองมาผสมกันอะ
ใช่ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
เนี่ย เห็นไหม
เนี่ย
นี่แล้วก็
warp ไปข้างหลังอีกแล้วดิ่แต่คือข้อเสียของ
ใช
skill 3นะถ้าเรามีอะไรอยู่ด้านหลังนะมันจะ ไปล็อกเป้าด้านหลังทันทีเลยนะ เนี่ย เห็นไหม คือมันล็อกเป้ามั่วนะครับ ดูดิถ้าเราใกล้กับอะไรมากนิดนึงนะมันจะไม่ล็อกเป้าเลย มันล็อกมั่วไปหมดเลยนะ
อ่าฮะ มันเหมือนว่ามีจังหวะหนึ่งที่หายตัวด้วยพี่แม็ก
เนี่ย
พี่แม็กออกมาดิออกมาเดี๋ยวทำให้ดู มันเหมือนมีจังหวะหนึ่งที่หายตัวด้วยเมื่อกี้หายตัว
หายตัวไงก็แค่ warp มัน warp เข้ามาไง
เออว่ะแต่เมื่อกี้มันหายตัวไงสงสัยหา
คือเนี่ยคุไนทั้งหมดที่มันปาไปเนี่ยมัน warp เข้าไปแล้วก็ไปหาไปโจมตีใส่คุไนเมื่อกี้มัน warp อยู่บนฟ้านู่นน่ะ
แล้วเต็มไหม
เต็ม
หนึ่งสองสาม
เนี่ยประมาณ 50,000 นะครับเพราะว่ามันจะโดนทีละ
อ่าประมาณ 50,000
2,000 2,000 2,000 แล้วมีจังหวะสุดท้ายที่มันจะโดน 20,000 ประมาณนี้ทั้งหมดโจมตีประมาณ11ครั้ง
อ่า
ก็คือมี10มีดที่มันพุ่งเข้าไปโจมตีรัวๆแล้วก็จังหวะสุดท้ายใช้กระสุนวงจักรอันนี้จะโดนลดประมาณ 19,000 ถึง 20,000 อันนี้นะครับก็จะเป็น skill ทั้งหมดละเดี๋ยวเราคราวนี้เรามาดู skill ร่างโหมดของมันบ้างนะมาแปลงร่าง1
อ่า
2 3เฮ้ยโอ้โหชุดสวยครับบอกเลย
เฮ้ยชุดสวยแบง
อันนี้ชุดสวยนะมันก็คล้ายๆกับชุดของเก้าหางนะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเสื้อคลุม
เอ้ย มันเหมือนไอ้ร่างสิบหางล่าสุดอะตรงแขนนะแล้วว่าแต่ว่าชุดเนี้ยโอ้โหมันสวยอะสวยจริง
ไม่ชุดมันคล้ายๆกับไอ้นี่เลยชุดของคล้ายๆกับชุดของนารุมาเกียะคือของน้องเขาดูชุดไม่รู้เรื่องครับน้องเขาตั้งการ์ดอย่างเดียวเลย
<laughs> พร้อมล้มไงพร้อมล้มแต่ว่าชุดนี้สีสวยมากนะเดี๋ยวเรามาดู
ใช่ว่าสีสวยนะ skill ตระกูลมัน1 2 3ชึบ
ไปไหนอะ เอ้ยหยุดเวลาด้วย
ใช่
เฮ้ยหยุดเวลา
มีสวารูโดด้วยนะครับ <chuckles> มีหยุดเวลาด้วยนะเอ้ยแล้วก็มันม
ใช่มีเสียงด้วย เอามา ชึบ
ี
โอ๊ย
มันมีเลเวลตระกูลขึ้นด้วยนะครับ
ใช่
ยังไงเนี่ยหรือว่ามันจะมีร่าง2ต่อเหรอแต่ว่าก็ยังแปลงไม่ได้นะครับเนี่ยเพราะว่าเลเวลตระกูลมันขึ้นมาด้วยนะอ๋อพี่รู้ละ เลเวลตระกูลของดิโอเซนโคแปลว่ามันขึ้นตรงกับตระกูลของมินาโตะนะครับ ใช่ละใช่ละ
ชอบเสียงอ่ะ
นี่ เนี่ยมันขึ้นตรงกับตระกูลดิโอเซนโคจริงด้วยครับเราใช้เมื่อเราใช้ skill ของตระกูลเนี้ยตระกูลที่เราจะได้ขึ้นมาด้วยคือตระกูลดิโอเซนโคนะครับดิโอเซนโคเราจะมี level up ขึ้นมาด้วย นี่นะ อันนี้ก็เป็น skill คลิกขวา C นะครับสวารูโดหยุดเวลา damage ก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าๆเกือบ 50,000 นะครับ สำหรับ skill คลิกขวา C นะหรือว่าร่างตระกูลนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวดูว่ามันโดนหยุดเวลากี่นาทีมากี่วินาทีพี่ใหม่ดูซิ
มามา
ประมาณ 2 วินาทีนะครับประมาณ2 วินาทีนะครับอันนี้นะครับก็เป็น
ก็ประมาณ เออไม่นาน
skill ร่างตระกูลนะครับโจมตีพร้อมหยุดเวลานะส่วน skill ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill Q นะครับ skill Q จะเป็นคาถาสะท้อนกลับนะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่ใหม่ตีพี่นะ1 2 3นี่ บอกเลยว่าแรงนะเนี่ยประมาณ 40,000 ได้เลยนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอดูของพี่ใหม่มั่ง
อ่ะ อ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
เนี่ยครับประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 50,000 ประมาณนี้เลยนะครับเมื่อกี้มัน 380,000 เหลือประมาณ 330,000 กว่าๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีพี่ใช้มั่งมา1 2 3ไม่แน่ ไม่โอ้ยโดนรัวๆจริงๆ
อ่า เหลือ 460,000นะคะจาก500,000
เนี่ยคือรู้สึกว่า skill ของมินาโตะเนี่ยมันจะมีหลายๆ skill ที่แบบมันทำให้เราติดล้มด้วยนะแต่ว่ามันไม่ได้ล้มนานนะครับมันล้มเพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับมันล้มแค่แป๊บเดียวอ่ะหลายๆ skill เลยนะครับทั้ง skill 2 skill 2ก็ติดลบนะนี่นะครับ เนี่ย
ถ้ากระทืบแบบเนี้ย
อันเนี้ยมันก็ติดล้มอยู่แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ skill 3 skill 3ก็ติดล้ม
ใช่ แต่ติดล้มไม่นานแป๊บเดียว
ใช่คือ
นี่
skill มันจะติดล้มไม่นานมี
ล้มอีกแล้ว
skill 3เนี่ยที่มันจะค่อนข้างนานหน่อยส่วนไอ้ skill คลิกขวา C เนี่ยก็ล้มไม่นานนะครับ โดยส่วนใหญ่จะมีติดล้มเอ้ยคลิกขวา C นี่มันไม่ติดล้มแต่ว่ามันติดหยุดเวลา ถือว่าเป็นหนึ่งในตระกูลที่สามารถเอามาใช้ทำ combo ได้ค่อนข้างดีเลยครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ skill ตระกูลของ Minakaze
ใช
ที่มาใหม่ในวันนี้นะบอกเลยว่า
่
skill อลังการงานสร้างแล้วก็ ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเอฟเฟกต์มันเยอะอะมัน warp หลายรอบเกินไปนะครับคล้ายๆกับนารุมากิเลยนารุมากินี่ก็แลกกันแล้วนะบางคนอ่ะอันนี้เจอมินาโตะพี่ว่าไม่เหลือครับนี่ลืมอีกอันหนึ่งนะก็คือ skill warp นะครับหรือว่า skill X นี่เห็นไหมมันจะปล่อยร่างแยกมาด้วย <chuckles> มีร่างแยกด้วยนะ
ร่างแยก
ใช่
อันนี้ก็เป็นรีวิวทั้งหมดของตระกูล Minakaze นะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยนะคะที่ให้ยืม ID มารีวิวนะคะก็จะมีน้องคิมนะคะที่พี่อยู่นี่นะคะ นี่ขอบคุณนะคะ
นี่นะครับน้องคิมนะครับนี่
แล้วก็อีกคนนะคะน้องภูมินะคะขอบคุณด้วยนะคะ
ครับผมก็ขอบคุณทั้งน้องภูมิแล้วก็น้องคิมด้วยนะครับที่ให้ตั่วมายืมรีวิวนะ
ใช ใช
แหม่ ขอบคุณมากนะครับ
ก็ตามธรรมเนียมนะคะเราต้องจากกันด้วยการ สู้รบปรบมือนะคะ อ้าวเดี๋ยวสิใจเย็น เอาไป <laughs> ต้นไม้ ไปไหนแล้ว
นี่นะครับเปิดก่อนได้เปรียบนะครับบอกเลย
เอ้ยโดนขัดสกิล
เฮ้ยตกโลก
จริงเหรอ
เออ
พี่ชนะอ่ะพี่ชนะนะสรุปนะรอบนี้พี่ชนะนะคะโดยปริยาย พี่ชนะไปแล้วนะคะตอนนี้
นี่
ขึ้นมาแล้ว โดนแล้ว
โจมตีมาจากด้านล่างก็ได้
นี่
เฮ้ยมันปาส่วนมาได้ไงวะ
skill โคตรสวยเลยอ่ะ นี่มี slow motion ให้ด้วยนะ
ไอ้ skill V อ่ะ skill แรกมันอ่ะมันค่อนข้างที่จะปาช้านิดนึงนะ
ใช้ยากด้วยตีกันอยู่จิ้มไม่โดนั
ใช่ม นใช้ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่มันใช้ยาก
อ้าวไม่สู้ไม่ใส่มาโอ้โหอะไรนะไม่ใส่ skill อ่ะ อุตส่าห์กด Q รอ นี่โอ้โหปากันมันไปไหม ตายแน่ตายแน่
คือ skill ทุกอันนี้มันใช้ค่อนข้างยากนะเนี่ย
ใช่ skill V ใช้ยากสุดแล้วเล็งไม่ค่อยถูก
V ก็ยาก skill N ก็ยากถ้าแบบจังหวะที่เราแบบเล็งปุ๊บเนี่ยเราถ้าเกิดศัตรูหลบนิดนึงนะมันไม่โดนเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวโดนน้อยมากนะครับ
โอ้มา อ้าว
เออ
ตกโลกไปแล้ว เฮ้ย
แล้ว skill มันชอบ
หายตัว
bug ตกโลกอ่ะ
ได
มัน้วาร์ปวาร์ปวาร์ปมั่วๆแล้วมันก็แบบ คือมันมั่วไปเลยแล้วก็มั่วหายตกโลกไปเลย
ไม่เขาให้เรามาดูธรรมชาติไงมี
<chuckles>
ไส้เดือนอะไรเงี้ย พี่แบงค์หาไม่เจอแล้วแหละ
โอเค
เดี๋ยวใช้ skill ได้ไง
<chuckles> ตกโลกตามไปก็ได้
ดูสิ
อ่ะ วาร์ปโจมตีทั้งตกโลกอ่ะ
เออ อะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยจะตาย พี่แป้ง
<chuckles> เจอสะท้อนพอดี <chuckles>
เอ้ย